ดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมา
สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมา
เล่นเกม Roblox กันนะครับใน map
เล่นเกม Roblox กันนะครับ
หลบหลีกกันนะครับ
ใน map
วันนี้
หลบหลีกนะครับ
ผมจะมาเล่นเกม
ก็จะ
Roblox นะครับเรามาลองมาดูว่า
ที่จบแล้วเธอ ก็ขอ
เราจะรอดหรือตายนะครับ
คนละหนึ่งไลค์นะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้ ทำคลิปต่อๆไปนะครับ
ก่อนแรก เราเข้า map เลยนะครับ
ก็
ก็อาจจะฝึกมานิดหน่อย
เริ่มเลยนะครับ
นะครับ เสียงอาจจะไม่ค่อยชัดนะครับ เพราะว่าใช้ใน
โอ้มืดมากเลย เดี๋ยวเปิดไฟฉายก่อน
มือถือนะครับ
โอเค มีคนถูกสังหารด้วยนะครับเมื่อกี้โอ้โห
โอเคนะครับ
มีหลายคนเลยเดี๋ยวผมไปช่วย แต่ว่าไม่น่าใช่แถวนี้แถวนี้แหละ
ตอนนี้ เราเพิ่งเข้ามานะ
ไม่รู้นี่อะไร
ไม่รู้ว่า
เอา
มี map มาด้วย
ทุกคนผมเสียชีวิต
โอ้เข้ามาก็เสียชีวิตเลยนะครับ ตก map
ได้ไงวะ
<laughs> ทุกคน เมื่อกี้ warm นะ warm warm
อ๋อผมตก map ทุกคน
warm
ผมตก map
นะ
งั้นเราก็ต้องรอก่อนนะ
เมื่อกี้แค่ warm แต่คราวนี้เอาจริงละรอก่อน
เราต้องร อจนกว่ามันจะถึงเวลา
นะ คือ
นะมาดู
เราก็จะเล่น
ของดีกว่าว่า
นะ ไม่รู้ว่าจะ
เรามีอะไรบ้าง
เล่น map อะไรดีผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
อะไรเนี่ย เหมือนคล้ายๆเรือดำน้ำเลยนะ
skin item เครื่องตรวจจับ
แล้วก็อันนี้ก็
เรือดำน้ำเหรอ
ชุด เหมือน ขวดโหลแก้วใบโอเค
อุปกรณ์เรามาดูอุปกรณ์กันว่าเรามีอะไรบ้าง
มาดู ก็มีแค่นี้นะ ผมสงสัยว่าอันนี้มันใช่วิทยุหรือเปล่า
อันนี้
วิทยุสื่อสารหรือเปล่า
น่าจะไม่ใช่ ตัวละครตัวไหนดีนะครับทุกคน
อันนี้ ตัวละคร
พวกนี้ต้องซื้อหมดเลยนะ
เราไม่รู้เหมือนกันนะ
ไม่ใช่ว่าเอาฟรีนะทุกคน
เราไม่มีมันตักชิ้น
อันนี้ก็ต้อง Robux
อ๋อทุกคนผมไม่มี
ผม
Robux ผมใช้ Robux
ก็ไม่มีด้วย โอ้โห เจริญแล้วนะ
แล้วก็รอ เราไปเรื่อยๆนะทุกคนเพราะว่า
เรารอก่อน
เรา
นะ
ตายเราก็ต้องรอ
ระหว่างรอผมก็จะพูดไปนะ
นะทุกคน โอเคทุกคนมาละ
โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็
ถึงเวลาแล้วทุกคน เวลาที่เราจะออกเดินแล้ว
รอจนถึงเวลาที่เราเล่นได้ ตอนนี้เรา
โอเค
ก็เข้าเลยนะ
ไป
เข้ามาเลย เข้าเลยเข้าเลย
โอเคเรามาแล้ว ต้องขออภัยด้วยนะครับ อันนี้
นะทุกคน
อาจจะมืดหน่อย
มืดจริงมืดจริง
โอเค
อาจจะแหลกหน่อยนะ
ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่า เพื่อนผมมันทักมาผมไม่ได้บอก
อาจจะแหลกหน่อยนะทุกคน
จริงๆเขาบอกอยู่แต่ อะไรก็ไม่รู้ ลบก่อนโอเค
ขออภัยด้วยที่อาจจะแหลกหน่อยเพราะผมเล่นใน
ต้อง ผมต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะ
โทรศัพท์นะทุกคน
ผมต้องขออภัยด้วยที่ภาพอาจจะแหลกหน่อยเพราะว่าผมเล่นในโทรศัพท์
เมื่อกี้ก็ขออภัยด้วยว่าเพื่อนผมทักมา
ไม่ได้เล่นในคอมมีคนเสียชีวิตหนึ่งคนทุกคน
เพราะว่า
เดี๋ยวเราไปช่วยเขาดีกว่า
น่าจะ
แต่เราต้อง
มีอะไร
ตัวอะไรทุกคนเฮ้ยมันจะฆ่าตัวโอ้โห
ตายเลยนะทุกคน
ทุกคน
แหลกไปหน่อย
เราโดนไอตัวสีเหลืองๆ
แต่ไม่